ปีหน้าเนี่ยเปิด
สวัสดี น้องนงและลูกหลานทุกคน เหรียญหล่อนจากที่นี่เนาะ กำลังออกมาอยู่กับมี กำลังอยู่ในท้องกับมีก็ขอกล่าวสวัสดีเด้อ <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นวัน ที่15 16เนาะ วันที่16ถือว่าเป็นวันเปลี่ยนศักราชใหม่ ตามเมืองตามไทยโบราณของเฮา ตั้งแต่กี่เพิ่น ก็เฮ็ดมาเป็นถือว่าเป็นวัน เป็นปีใหม่ของไทยที่โบราณมาแต่ใด มาถึง 2484 ท่านจอมพลป.ก็เลย เอาตามให้เอาตามแบบสากล ปีใหม่ของไทย ก็เลยเปลี่ยนมา เป็นวันที่1 มกราคมตามแบบสากล ของทั่วโลกเนาะเพื่อให้ เรียกว่าปรับ ให้เป็นวันปีใหม่มีสองเทื่อ คือ โบราณกับสมัยใหม่แต่เดี๋ยวนี้ก็กลายเป็น สากลครับเป็นของไทยของเฮา เมื่อเป็นวันจังสี่ เฮาถือว่า ตามราศี แล้วคือปีสวดปีสลูขานทอมาโรมาเสงมาเมียมาแม่ บอกละกาจอกุล นะครับ พ่อสอ เพิ่นก็สิเปลี่ยนตั้งแต่วันที่1 มกราคม 2500 2000 เท่านั้นเท่านี้ปีทุกๆปี แต่ว่าโบราณของเฮา พ่อ ถึง วันที่13 เมษายนก็ถือว่าเป็นวัน เพิ่นเรียกว่าเป็นวันตรุษ ตรุษแปลว่าเคลื่อนหรือย้าย มาเน่า หลังจากหันก็สิเป็นถือว่าเป็นวัน วันสงกรานต์ พอวันที่16ก็ถือว่าเป็นปีใหม่ จากปี ขาน ก็มาหาปีเถาะ ไปเรื่อยๆไป โดยถือตามทาง จันทรคติข้างขึ้นข้างแฮม ตามมาแต่โบราณ เมื่อนี้ก็เลยถือว่าเป็นวันกตัญญู ผู้ที่อยู่บ้าน อื่นบ้านไกลซึ่งเป็นลูกเป็นหลาน ก็จะระลึกถึงคุณพ่อคุณแม่ ผู้ที่ ให้กำเนิด และผู้ย่าตายายผู้คน เสียชีวิตไปแล้วก็ตาม ลูกหลานผู้ที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่น มาเห็นปู่เห็นย่าเห็นตาเห็นยาย เขาก็สิชื่นชมยินดีพ่อแม่ก็สิแนะนำว่านี่ผู้นี้คือ ปู่ผู้นี้คือ ตาผู้นี้คือยายผู้นี้คือย่า แนะนำ